คุ้มสุดในเวลานี้ต้องยกให้ที่นี่สั่งแซลมอนซาซิมิได้ไม่อั้น
เพราะ
กับเซต superior บุฟเฟ่ที่ลดจาก หกร้อยเก้าสิบเก้า เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกกับร้าน senju ที่มาซ้ำก็ไม่ผิดหวัง ก็เขามีชาบูเนื้อวัวให้เลือกแบบนี้ด้วย
คืออันนี้อันเดียว คือมันห้าร้อยเก้าเก้าแล้ว คุณแล้วที่เหลือคือของแถมที่เหลือคือของแถม
ร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่ที่ติด top ครบเครื่องในใจเฟิร์นกับแฟนเลยค่ะ ถ้าพูดถึงบุฟเฟ่ที่มีซูชิซาซิมิที่อร่อยได้คุณภาพกล้าบอกต่อที่นี่เลย เริ่มที่แซลมอนอะโวคาโด
อืมพอต้องชอบไม่เคยกินเลยอ่ะมันแบบนวลมาก
ยกคำสองแบบ auto ไปเลย
นวลๆนุ่มๆรสไม่จัดมาก
แล้วทุกคนดูสิจานนี้ใครจะไปไหว
แกมันฉ่ำตามวิดีโอเลย
ของมันอร่อย texture ไม่เยอะมาก แนวแบบลื่นๆ smooth smooth โคตรฟิน
นี่ก็ว่าคุ้มแล้ว เจอสิ่งนี้เข้าไป
อืมเพิ่มมาก texture ดีมากทุกคน คือเกรดซาซิมิจริงๆ
ระหว่างที่รอตุ๋นชีสอันนี้มาแซลมอนย่างไฟ
นี้
อืมอืมอร่อยมาก
ก่อน
โคตรชอบ
แล้วปลาแซลมอนก็คือนุ่มละมุนลิ้นมาก
โอ้โห นี่ชีสยืดแบบนี้เลย
ให้ความ create น่ากินเต็มสิแล้วกินเข้าไปกุ้งเทมปุระตะโกนออกมาเลย ส่วนของแฟนจะเป็นแซลมอนนะคะ เมนูนี้นางชอบมาก ส่วนอันนี้ bamboo roll แถมกรอบๆมาเพียบเลย และของเฟิร์นแซลมอน truffle shot
เป็นช็อตที่พลเบรกแตกอีกแล้ว
แกคือเอาจริงคือมันเป็นซูชิแบบพรีเมียมมาก แล้วกินแบบกินไม่อั้นนะทุกคน
ยังจะมีกุ้งดองอีกเหรอ
จะลองกินแล้วนะ แล้วให้ทุกคนดูลายเนื้อ นี่คือ Black Angus ออสเตรเลีย
ยังมีติดมันสันคออีกนะ
เนื้อก็ดีซูชิก็ดี นี่ปวดหัวแล้วนะ
ว่าพี่เขาทำราคานี้ได้ยังไงก่อน
เรียกว่าพรีเมียมหลากหลายอร่อยเอาอยู่
ตบท้ายด้วยอันนี้นะคะทุกคน โอ้เยิ้มมากี่รอบก็ชอบอันเนี้ยสตรอเบอรี่หวานพอดีด้วย
อร่อยจนวินาทีสุดท้าย
ร้านดีบอกต่ออย่าลืมไปลองกันดูนะ